สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการเปิดพอร์ตเพิ่มนะของ XM นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ก็ให้ก๊อปลิงก์นะครับ การเปิดพอร์ตเนาะที่แอดมินส่งมาให้นะครับ หรือกดผ่านลิงก์ก็ได้นะครับ แล้วล็อกอินนะครับ โดยใช้เลขพอร์ตเดิมก่อน โอเคไหมคือการจะเปิดพอร์ตเพิ่มเราต้องมีพอร์ตอยู่แล้วเนาะ แล้วบางคนอยากมาเปิดเพิ่มภายใต้การดูแลของผมเพื่อรับเอ่อคอร์สเรียนต่างๆ หรือว่าห้อง VIP หรือว่าสิทธิพิเศษต่างๆ ที่มีแจกให้อย่างเนี้ยเนี่ยแจกหมดเลย ก็ให้ทำตามนี้นะครับ อย่างแรกเข้าเว็บล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ผ่านลิงก์ที่แอดมินส่งให้ แล้วกดนี่เปิดบัญชีเพิ่มเติม กดปุ๊บ อ่ากดปุ๊บ เลือก Meta ตรงนี้ก่อน เลือกว่าจะเป็น เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ เลือกได้เลยนะแนะนำ เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ ประเภทบัญชีนะครับ ก็ Standard Micro Ultra Low Ultra Low Micro นะครับ ก็แนะนำแค่ สี่ อันนี้นะครับเนาะ ซึ่ง ถ้าแนะนำเลยแนะนำเป็น Standard นะครับ เพราะว่าเขามีโบนัสให้ในการเทรดด้วยนะครับเนาะก็แนะนำเป็น Standard เลยนะครับ กด Standard เนี่ยเลือก เอ็ม ที ไฟว์ นะครับ Leverage แนะนำหนึ่งต่อ หนึ่งพัน นะครับเนาะแล้วก็สกุลเงินเลือกเลยเราอยากได้สกุลเงินอะไรนะครับนะชอบบาทก็เป็นบาทก็ได้นะ ยู เอส ดี ก็ได้นะครับแล้วก็กดรับโบนัสด้วยนะครับ ใช่ฉันต้องการรับโบนัสนะครับ กดยืนยันติ๊กถูกกดดำเนินการต่อปุ๊บ ใส่รหัสผ่านครับนะฮะใส่รหัสผ่านของเราครับ รหัสผ่านต้องมีตามนี้เนาะรายละเอียดนะครับ มีความยาว สิบถึงสิบห้า ตัวอักษร มีตัวเลขหนึ่งตัวนะ มีภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่หนึ่งนะฮะพิมพ์เล็กหนึ่งแล้วก็ตัวอักษรพิเศษหนึ่งตัวนะ ตามเงื่อนไขเขากดเสร็จปุ๊บก็จะมีอีเมลนะฮะแจ้งว่าได้เลขพอร์ตใหม่ หรือว่าเอาเลขพอร์ตตรงนี้นะครับ ส่งให้แอดมินนะครับเนาะแล้วมีจะเช็คให้ว่าอยู่ภายใต้การดูแลของผมไหม แล้วก็จะได้เอ่อทำการฝากเงินนะครับ เพื่อรับคอร์สเรียนต่างๆนะครับ นี่คือวิธีการเปิดพอร์ตเพิ่มแบบง่ายๆนะครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนก็แคปหน้าจอมาถามแอดมินได้เลยนะครับ หรือจะกดถามตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ดูด้านล่างนะ ด้านล่างตรงนี้ มุมด้านล่างของของของนี่คุณจะเห็น นี่เห็นไหมตรงนี้สีเขียว ทักถาม support ทาง XM ได้หมดเลย โอเคไหมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับการเปิดพอร์ตเพิ่มนะครับ โอเค